สวัสดีครับพวกผมบ๊อบบี้ วันนี้เราอยู่ในเกมเกมลิง ไม่ว่าเกมจะชื่ออะไร เราจะเรียกมันว่าเกมลิง ใช่ แล้ววันนี้ก็อันเนี้ยแหละมันลิงตามชื่อเลย เราจะมาเล่นกัน ระดับเราเราจะไม่ให้เกินตัว ปานกลางเล่นเล่นง่ายไปก่อนแล้วกัน อืมระดับพี่พี่ต้องเล่นยากเลย ไม่มีอะไรสักอย่างเลย ไม่รู้คนอื่นเขาเรียกเกมอะไรนะ แต่ผมเรียกลิง เกมลิง ใส่นักธนูตรงนี้
Nothing gets past my bow.
นี่ อ่า เหมือนฉันจะคิดผิดนะ อัน อันลิงไว้ตรงนี้ โอเค เกือบตายน้ำตื้นละ นี่คือลิงอะไรอ่ะ ทำไมระยะสั้นจังเลย ตัวนี้ใส่เป็นบูมแมลง เราจะไม่เล่นมุมมุมเราจะไว้วางพวกป้อมพวกอะไรมากกว่า ใส่ไว้ตอนนี้แล้วกัน กันไว้
Awesome!
ตัวนี้ขายก็ได้ แต่เป็นคำว่าซื้อไม่เข้าใจเกม ลิงน้ำแข็ง ลิงน้ำแข็งไว้ตรง นี้ เฮ้เฮ้ แปดสิบเวฟ น่าจะครึ่งชั่วโมงพอดีอะ Easy boy easy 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 แต่ลิงน้ำแข็งระยะมันสั้นมากเลย อ๋อมีตัวเล็กตัวหนึ่ง
Nice.
โอ้เป็นเรื่องสามเรื่องสี่ เรื่องสี่มีความสามารถอะไร ไกลขึ้นเล็กน้อย โอ้มีถึงเวลยี่สิบไปเลยครับ มุมแมลงปรับปรุง อืม เนี่ยคืออะไร อาจจะมีประโยชน์นะ อ่ะ ผมเป็น sniper เหรอ ถ้างั้นเอาไว้ไกลๆก็ได้เลย โอ้ โอ้โอ้คุ้มคุ้ม ไว้ไกลๆไม่เปลืองที่ดิ อัปเกรดคลังลิง กระสุน ทำไมเพิ่มเติม กับลูกโป่งลายพราง ยิงเร็วขึ้นกว่าเดิม โอ้ลิงเลเวล ทำ damage ดูการกู้ลูกโป่งคลาสโนบ้าเป็นสั้น อะ เล่นสายนี้ดีกว่า พีพีไม่พอ มันมีน้ำด้วยเหรอ ฉันไม่ค่อยเข้าใจกับตรรกะเกมที่ดูไม่ค่อยจะ make sense นะเลย มีคน sniper sniper ส่วนลิง
Yes.
ก้นจับกลุ่มแล้วก้นจับแรงอืม ลิงกงจักร อันนี้ก็น่าจะดีนะ เอามาละลาย
Come on.
เป็นกล ใส่ลิงน้ำแข็งไว้ตรงไหนดี ที่ดู work work อ่าแต่ระยะมันสั้นอ่ะ ไปตรงนี้ เออ ฉลาดจริงๆ
Oh yeah.
ลิงโจรสลัด What the fuck ลิงน้ำแข็งเราอัพอะไรได้ไหม โอ้ เอา อันนี้ทำอะไรได้ แช่แข็งได้นานขึ้น แช่แข็งได้นานขึ้น โอ้ แช่แข็งได้นานขึ้น อ่ะ แย่ละ
What next? Come on.
แล้วอะไรยิงลูกโป่งเหล็กได้อะ
Seriously?
<laughs> อะไรยิงลูกโป่งเหล็กได้วะ <laughs> เอาเป็นว่าขอไปศึกษาดีกว่า เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้า มาไวไปไวเกิน